สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็มาเล่นทุ่งนานะครับผม วิวร้อยล้านครับคนในเมืองไม่มี มีแต่คนสวนครับวิวนี้ได้แต่คนสวนอย่างเดียว วิวร้อยล้านอันนี้ข้าวก็เกี่ยวเรียบร้อยแล้ว ทุ่งนา เดี๋ยวเราจะพาไปดู น้ำบาดาลที่เจาะลงใต้ดินนะครับ มีน้ำบาดาลด้วยนะ ใสสะอาดเลย อันนี้เป็นสระน้ำเลี้ยงปลา ครับในน้ำมีปลาในนามีข้าว อูน้ำหมูข้าวต้องอยู่ในภาคอีสานนะครับ สุดยอด แหล่งทำเกษตรกร บริเวณรอบๆต้นกล้วย ครับห่างออก ไปจากทุ่งนาประมาณ อ่า ตีไประยะทางประมาณ อ่า สี่ห้าเมตรนะครับ สี่ห้าเมตรหรือเปล่า ก็จะมี นาข้าวอีก ตอนนี้ก็จะปลูกถั่วนะครับ ถั่วลิสงเนาะ อันนั้นก็จะเป็นถนน ห่างกันไม่มากนะครับ บรรยากาศบ้านๆกับทุ่งนาที่อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นนะครับผม นี่บรรยากาศรอบๆอันนี้เป็น เถียงนานะครับดูร่มรื่นดี เถียงนาเถียงนาบริเวณรอบๆนะครับผม ห้องน้ำก็จะเป็นแบบบ้านๆเนาะ อันนี้คือ นี่นี่ นี่ครับ กองฟางกองฟาง หลังทำการสีข้าวเสร็จ ฟางก็จะกระเด็นกระดอนออกมานะครับเหลือแต่เมล็ดข้าว นี่ก็จะได้ฟางออกมาก็จะทำเป็นประโยชน์ได้ครับบางคนก็ เอาเป็นมัดไปขายก็ได้เนาะ เอาเป็นมัดเป็นมัด บริเวณรอบๆ พาชมพาชมทิวทัศน์ พาชมทิวทัศน์ บรรยากาศรอบทุ่งนา เอาปลาไปหัวปลา นะ เบ็ดอยู่ใส เบ็ดอยู่ใส อาหารกับข้าววันนี้ มะขามหวาน บรรยากาศร้อยร้านพันล้านมีที่นี่ที่เดียว <laughs> เดี๋ยวไปดูน้ำบาดาลดูน้ำบาดาลกัน น้ำบาดาล จะ ออกจากใต้ดิน นะครับดูที่มันจะใสจริงไหม นี่กำลังมา แจ๋ว แจ๋วเลย นะ เศรษฐกิจพอเพียงแต่วิวร้อยล้าน ไม่มีวันอดตาย นะครับ นี่ก็จะ ปล่อยน้ำลงสระบ้างเนาะน้ำ ไม่มีอดครับอยู่นี่ เจาะน้ำบาดาลเลย เป็นวิวสวย นะครับ วิวสวยๆต้องอยู่ทุ่งนาเท่านั้นทุ่งนาโมเดล ทุ่งนาโมเดล อันนี้เป็นต้นตะขบ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะผลไม้ ผลไม้อีสาน ที่หากินยากเหมือนกันในเมือง แทบจะไม่มีเหลือแล้วนะครับ แทบจะไม่มีเหลือแล้ว ไหนจะดูว่าลูกลูกแดงๆมันเป็นยังไง หาดูก่อน ตะขบตะขบ อ่า ตอนเด็กๆตอนเด็กๆเพื่อนๆหลายคน น่าจะเคยลิ้มรส นะครับ ว่ามันหวานแค่ไหนเดี๋ยวหาดูลูกแดงๆอืมเมื่อกี้นี้ก็หาได้เยอะละ ครับหาดูก่อน บรรยากาศบ้านๆร่มรื่นมากนะครับผม หายากมาก พอเมื่อกี้ก็ซัดไปแล้วนะหลายลูกโอ้เจอแล้วครับ อยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆอยู่ใส่วะ อ๋อนี่นี่โอ้ยเสียงแดดบังอะไรวะ นี่ครับแดงๆนี่เจอแล้วลูกหนึ่ง นี่ฮะเด็ดมาเลย ปุ๊บ เรียบร้อยกินก่อน หวานครับหวาน เราเจออีกเยอะ เจออีกลูกหนึ่ง อือหือ หวานฮะ สำหรับคลิปนี้ก็พาชมท้องไร่ท้องนา วิวดีๆสวยๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ่ายคร่าวๆนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ช่องบ่าวต้อม Channel นะครับผมวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่รับชมนะครับ ไว้โอกาสหน้าจะพาทำคลิปใหม่ๆ ให้ชมนะครับขอบคุณครับ